สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับไส้กรอกแฟรงค์รสเผ็ดเสียบไม้ตราทาคูมินะจ๊ะก็เดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสาเหตุที่ซื้อมาเพราะคำว่าเผ็ดนี่แหละจ้ะอยากจะรู้ว่าเผ็ดจริงไหมตัวนี้นะครับเป็นไส้กรอกหมูผสมไก่นะจ๊ะแต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มีผลิตภัณฑ์จาก ถั่วเหลือง ผลิตอาจจะมีผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลีนมไข่ และก็สำหรับผู้ที่ต้องการจำกัดการบริโภคไอโอดีน เนี่ย อ่านยากนิดนึงนะครับความจริงอ่ะน่าจะใช้สีตัดกันนะครับมันจะได้อ่านคำเตือนเรื่อง เกี่ยวกับข้อมูลผู้แพ้อาหารชัดๆเนาะ อ่านยากอ่ะดูดูไกลๆสวยนะครับแต่ว่าพอเราเพ่งอ่านเนี่ยมันอ่านยากความจริงควรใช้สีตัดกันนะครับผู้บริโภคจะอ่านได้ชัดๆนะครับอ่าก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ อ๋อ อืม ใช้ได้นะ ตัวเนี้ย อารมณ์ประมาณ หนังไก่กรอบเลยอ่ะ แต่ เนื่องจากเขาใส่หมูดังนั้นมันจะมีความนุ่มมากกว่า อย่างที่สอง แล้วก็จะถามว่าพี่อัน มันต่างจากสโมกกี้ไบต์ทำไมทั่วไปยังไงอ่ะสโมกกี้ไบต์สิบกว่าบาทไอ้นี่ยี่สิบเจ็ดบาทแพงกว่ากันสองเท่านะครับ แต่ว่า เฮ้ย ความแน่น ของมวลเนี่ย มากกว่านะครับ แล้วก็รสเผ็ด เผ็ดอยู่นะ เผ็ด แต่ไม่ได้เผ็ดมากนะครับ เผ็ดกลางๆ นะครับ ค่อนไปทางมากไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้เผ็ดกลางเผ็ดกลางๆค่อนไปทางมาก ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยเป็นไส้กรอกที่เบนชอบคือว่ามันต้องได้เนื้อมาล้วนๆโดยไม่ผสมแป้งแต่ว่าเรากินแล้วหืม มันได้รสชาติของเนื้อเต็มๆไง แล้วก็ตัวนี้นะครับเนื้อก็จะแน่นกว่าสโมกี้ไบต์ รสชาติ เผ็ดกลางค่อนไปทางมากนะครับ โอเคเลยถือว่าทำได้ดี แต่สิ่งที่มีความแปลกใจคือเนี่ยเขาเขียนนะครับว่า หอมกลิ่นลมควันไม้ซากุระ มุ้งตรงนะ มีกลิ่นลมควันไหมเอออันนี้ก็ที่ชอบอย่างหนึ่งครับมีกลิ่นลมควันนะจ๊ะ แต่มาจากไม้ซากุระหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเฮ้ยกลิ่นลมควันเขาก็หอมนะจ๊ะโอเคครับด้วยการรีวิวคลิปนี้เป็นที่นี้ครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ